ไม่แข็ง ไม่ขัน ไม่ทันกินน้ำ ไม่ไหว ล่ม หย่อน ปัญหาเหล่านี้หากเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณก็เปรียบเสมือนนักรบที่ไร้อาวุธไปฟาดฟันศัตรู แล้วใครๆก็จะหาว่าคุณอ่อน แล้วคุณจะปล่อยให้ตัวเองอ่อนอยู่อย่างนั้นหรือ PK สมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย ผู้ช่วยที่ดีที่สุดของคุณ คืออาวุธให้นักรบในสนามรัก ให้คุณกลับมาเป็นชายชาตรี มอบความสุขกลับมาสู่ชีวิตคู่อีกครั้ง PK แก้ปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศของท่านชายก่อนวัยอันควร ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติที่ช่วยบำรุงร่างกาย กระตุ้นโลหิตให้หมุนเวียนดีขึ้น ในหนึ่งแคปซูลประกอบไปด้วย โสมจีน กวาวเครือแดง ชงยง ชงยัง ปาเก๊ก หยิมเยียงคัก และอบเชย ที่มีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย กระตุ้นฮอร์โมน กระตุ้นประสาทส่วนกลาง สร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เพิ่มความหนุ่มชะลอความแก่ ช่วยลดคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดการปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงไต เห็นผลได้ใน 7 วัน เพราะเป็นสมุนไพร 100% ผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า ปลอดภัย ปราศจากสารเคมี ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีผลข้างเคียง 100% ผลิตภัณฑ์ที่ชายชาตรีต่างเลือกใช้
สวัสดีครับท่าน ผมทอมดันดี ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนักท่องเที่ยว นักดนตรี ผมลองมาหลายยี่ห้อ ไม่ว่าเป็นสมุนไพรหรือเป็นเคมี ส่วนใหญ่ก็จะมีผลข้างเคียง ผมเจอผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ครับท่าน ดันดี PK ชิ้นนี้แน่นอน ดันดี PK สุดๆ
แข็งกว่า อึดกว่า ใหญ่กว่า ผมลองแล้ว PK
ขึ้นเร็วขึ้นทนต้อง PK
ทุกเสียงยอมรับในสรรพคุณของ PK ที่จะช่วยให้คุณกลับมาแข็ง อึด ทน นาน เพิ่มพลังให้คุณได้หลายรอบในคืนเดียว ลืมไปได้เลยกับคำว่า อ่อน PK สมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับคุณผู้ชาย มอบความเป็นชาย คืนความสุขให้คู่รักของคุณด้วย PK PK สมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับคุณผู้ชาย ปกติราคากล่องละ 800 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 1,900 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อสั่งซื้อโทร
083-964-0666 083-964-0777
ทำไมเขาถึงเรียกผมว่าดันดี ทีเด็ดอยู่ที่นี่ครับท่าน ดันดี PK สุดยอดยอด